แล้วสรุปนิกกี้หล่อไหม
ใจที่มาพบเธออยู่
หล่อค่ะหนูว่าเขายิ่งแก่ยิ่งหล่อหนู
เนอะ
ใต้
เพิ่งพูดเมื่อวาน
ใช่ไหม
แผ่นฟ้า
แล้วนิกกี
เรื่องงานร้องเพ้ลง
นี่หล่อเนาะแต่สเปคปะ
สเปคไหมเหรอคะก็สเปคนะคะหนูชอบ
หอยยิ้มที่ส่งมอบมามันคือ
แบบ เข้ม
กำลังใจ
สรุปชอบนิกกี้ปะ
ๆตอนนี้เหรอคะ
เออนี่คัดละ
ความเหนื่อยล้า
เป็น หนูรักเขาไปแล้วพี่เบียร์
เฮ้ย
ที่มีของ
รักเลยเหรอวะรัก
หนูรัก
โลกจาง
คนไหนวะรักคนไหนวะ
แล้วแบบ
หายไป
คือหนูจะพูดไงดีคะเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูไปแล้วอะ
แค่มีเจ้าอยู่ข้างข้างใจ
เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตรักแล้วโอเคเอาคัดจบ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณนะที่เธอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกัน ขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิหักแต่เจ้า
แล้วแฟนพี่
หัวใจของน้องยอมตีเพื่อเธอคนดี จากนี้ไปจนนิรันดร์